เอาละค่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับแตงโมสีม่วงในร่างเดกุชุดฮาโลวีนค่ะ เป็น Midoriya Izuku จาก My Hero Academia ชุดน้องผีนะคะ เป็นน้องผีนี่ มีหมวกด้วย ถอด hood ได้ด้วยนะ อ่ะ มีโบ เหอะชุดละหนึ่ง อันนี้คือเช่ามาเนาะ แต่ใดๆก็คือวันนี้นะคะ แตงจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่ออยู่ข้างหน้าแตงเต็มไปหมดเลย จริงอันนี้ไม่ใช่สกุชชี่นะ เอามาวางให้มันเป็นฮาโลวีนไงก็ต้องมีฟักทองนึกออกไหมเอาจริงอ่ะคือแตงก็คิดว่าวันฮาโลวีนเป็นวันที่สำคัญอย่างหนึ่งที่แตงควรจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งตอนแรกอ่ะพูดจริงๆ to be honest นะคะ แตงจะทำคอนเทนต์รีวิว Pop It Halloween นะคะ คือแตงซื้อของมาแล้วแหละ แต่มันมาส่งไม่ทันทุกคน คือแตงสั่งมาจากจีนแล้วมันก็มาส่งไม่ทัน แตงก็เลยอ่ะแผน B ก็ได้ แผนที่ 2 แผนสำรอง มารีวิวสกุชชี่กันค่ะ ถือว่าถือโอกาสนี้มาย้อนวันวานนะคะ ย้อนไปหาสมัยประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่แตงยังช่องยังเป็น Little Moji แล้วก็ทำคอนเทนต์รีวิวสกุชชี่อยู่นะคะ คือแตงก็คือจำอะไรกับเกี่ยวกับสกุชชี่ไม่ค่อยได้เลย คือแบบลืมไปหมดแล้วนะคะ เราก็ลองมา challenge ตัวเองดูนะคะว่าเฮ้ยวันนี้จะรีวิวรอดหรือเปล่านะคะ
แตงโมสีม่วง
ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมารีวิวกันเลยนะคะ ชิ้นไหนก่อนดีนะ อันนี้ค่ะ <laughs> มาเริ่มจากอันนี้กันนะคะ เป็นน้องหมาสีชมพูเป็นสีชมพูนมๆนะคะ แล้วก็ใส่หมวกเหรอเป็นหมวกใช่ไหมเหมือนบลูเบอร์รี่เลยทุกคน <laughs> แล้วก็มีปีกข้างหลังด้วยค่ะ เป็นปีกสีทองนะคะ นี่เป็นปีกเล็กๆสีทองอ่ะปีกก่อน อุ้ย อุ้ยนุ่มมากทุกคน slow ด้วยอ่ะ เฮ้ยอยากจะบอกว่าแตงอ่ะไม่ได้เล่นไม่ได้จับสกุชชี่มานานมากแล้วอ่ะ คิดถึงมากเลย แล้วก็น้องถืออะไรอ่ะ ถ้วยอะไรอ่ะ ข้าวอ่ะทุกคน เป็นข้าวหรือซีเรียลอะไรสักอย่างแล้วก็มีช้อนสีเหลืองตรงนี้ ใส่เสื้อสีฟ้าข้างหลังมีหางด้วย ลายเส้นข้างล่างเขาเรียกลายเส้นใช่ไหมอ่ะ เป็นเหมือนแบบ บอกยี่ห้อเหรอคะ เขียนว่าเล่เล่หวงค่ะ น่าจะเป็นภาษาจีนนะคะ น่าจะเป็นแบรนด์จีนเนาะ อันนี้ไม่รู้ของแท้หรือเปล่านะคะ เป็นของจีน อ่ะ ลองบีบกันบีบเต็มมือ โอ้ โหทุกคน slow มากเลย สุดยอดอะ คิดถึงมากเลยอะคิดถึงสัมผัสแบบ slow slow แบบเนี้ย ไม่ได้บีบมานานมากแล้วทุกคน เฮ้ย สนุก ต้องมีแก้มสีชมพูตรงนี้ด้วยแล้วตาก็เป็นสีฟ้าแต่เหมือนตาตรงนี้เลอะนะ ตำหนิจากโรงงานแน่ๆเลยอะอาจจะเป็นของไม่แท้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นคุณภาพหลุด QC เกี่ยวไหมบีบแบบนี้ก็คือเหมือนแก้มตอบ เหมือนอดข้าว <gasps> ไม่มีข้าวกินช่วงโควิดไม่มีตังค์ ก็คือพอดีมือเลยอะคือมือแตงแบบบีบพอดีอะเนี่ย แล้วก็มี packaging นะคะแตงเก็บ packaging ไว้อยู่เนาะเขียนว่า Puppy Angel ค่ะ Puppy Angel แปลว่าน้องหมานางฟ้าใช่ไหมน้องหมานางฟ้า น้องหมาเทวดา แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแบบว่า caution อะไรต่างๆ เป็นคำเตือนว่าอย่ากินอะไรแบบนี้นะคะ อย่าหากินสกุชชี่เนาะ เพราะว่ามันหอมด้วยใช่ไหมนี่ อันนี้หอมกลิ่นคล้ายๆแบบ หวานๆนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดว่าเดินมาตอนง่วงๆตอนกลางคืนก็คือกินเข้าไปเลย เพราะมันนุ่มๆแล้วก็หอมๆด้วยใช่ไหมเพราะงั้นเขาก็เลยเขียนว่าอย่าหากินนะคะ ป้ายราคาติดว่า 390 ด้วย แตงขอบอกก่อนว่าอันนี้คือแตงไม่ได้ซื้อมาเองนะคะ อันนี้คือมีคนส่งมาให้ช่วงที่แตงอะรีวิวสกุชชี่เอาจริงก็คือก่อนที่แตงจะปิดช่องนั่นแหละค่ะ เป็นช่วงแบบปลายๆท้ายๆมากๆเลยอะก่อนที่แตงจะเลิกทำ YouTube ไปพักหนึ่งเนาะ ก็คือช่วงนั้นน่ะแตงไฟหมดแตงก็เลยไม่ได้ทำต่อ แต่เขาก็ดันส่งมาไง ส่งตอนไหนไม่ส่ง ส่งมาตอนที่แตงกำลังจะเลิกทำ คือแบบแตงก็เลยไม่ได้รีวิว วันนี้ก็เลยขอถือวิสาสะมารีวิวเลยแล้วกันนะคะ คือรู้สึกผิดเหมือนกันนะเนี่ย คือแตงก็จำชื่อร้านเขาไม่ได้แล้วว่า ตอนนี้เขาขายสกุชชี่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะว่าเขาใจดีมากเลยอะส่งมาให้ ถ้าเขาร้านนั้นยังจำแตงได้นะคะ สมัยนั้นใช้ชื่อโมจิเนาะ ถ้าร้านนั้นยังจำน้องโมจิได้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณที่ส่งมาให้ถึงแม้แตงจะมารีวิว 2-3 ปีให้หลังนะคะ แต่ว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ มาต่อกันนะคะ ที่ชิ้นที่2ชิ้นที่2เอาเป็นนี่เลยไหมแฝดเนี่ย เนาะ เฮ้ยถ้าเปลี่ยนนี้เป็นสีฟ้าแล้วเปลี่ยนอันนี้เป็นสีชมพูจะดีมากเลยนะ สีแบบมันใกล้เคียงกันอะอันนี้ก็คือมันเป็นเขียวอมฟ้าใช่ป่ะ อันนี้ม่วงก็ออกเป็นชมพูอะถ้าเป็นงั้นแตงจะชอบมากเลยดิ มันเหมือนแองกี้กับสไมลี่ในโตเกียวรีเวนเจอร์ทุกคน <laughs> พาไปย้อมสีได้ไหมเนี่ย เบียวอนิเมะสุด <laughs> ก็สองคนนี้อ่ะเรียกเป็นคนเลย น้องสองคนนี้นะคะ เป็น ด้วยว่าเป็นน้องอุนจินะคะ ชิ้นใหญ่มากแบบเทียบกับหน้าแตงแตงหน้าใหญ่แล้วนะ อันนี้ก็คือพอๆกับหน้าเลยอะนี่ตัวนี้มันสีออกเขียวมิ้นท์นะคะ เป็นออกเขียวอมฟ้าเนาะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วย เป็นคนปากเจอ เป็นคนแบบ เหมือนฉีดฟิลเลอร์มา มีแก้มด้วย แก้มสีแบบสีชมพูพีช เป็นแบบแต่งหน้าน่ารัก แต่งหน้าใสๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีผ้าโพกหัวใช่ไหมผ้าริบบิ้นเหรอ ใครเขาผูกริบบิ้นกับขี้ <laughs> โอ้ยพูดไม่พอ ใครเขาผูกริบบิ้นกับอุนจิไม่ได้ อ่ะมีลายเส้นตรงนี้ด้วยค่ะ เขียนว่า Decome Shop and Toys Box Shop ค่ะ น่าจะเป็นชื่อยี่ห้อเนาะ รู้สึกคุ้นๆว่า Toy Box Shop เป็นของคนไทยใช่ไหม มาบีบกันทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงลองบีบไหมมันจะมีเสียงแบบ เหมือนเสียงลมออกมา เหมือนว่าตัวสีกับตัวสกุชชี่มันแยกกัน เหมือนเขาเคลือบสีมา มันก็เลยมีเสียงลมออกมา เฮ้ย texture ได้มากเลยอะ texture สนุกอะ texture แบบหนุบๆอะแบบมันหนามากเลยอะทุกคนเห็นปะ เนี่ยดูความหนาดิ โหหน้าบี้เลย อันนี้มีกลิ่นไหมอะ กลิ่นเหมือนขนมปังค่ะ อันนี้กลิ่นเหมือนขนมปัง แล้วอันเนี้ย ไม่เหมือนกันนะ อันนี้กลิ่นเหมือนองุ่นค่ะ กลิ่นเหมือน ยาสีฟันโคโดโมะอะค่ะ ที่เป็นสีม่วงอะเออเหมือนเลย โอ้ใช่เหมือนมากทุกคนอ่ะย้อนวัยเด็กแล้วหนึ่งกลุ่มมันก็จะหน้าคล้ายๆกันนะคะ เหมือนเป็นแฝดกันเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเปิดปากแล้วก็ไฝอ่ะจะมาอยู่ที่ปากแทนนี้จะไฝจะอยู่ข้างบนปากตรงนี้เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้น้องก็ทา blush on เหมือนกันนะ แต่ blush on สีสว่างมากเลยนะคะ ก็มีริบบิ้นสีแดงผูกเหมือนกัน แล้วก็มีลายเส้นข้างล่างตูดเหมือนกันค่ะ เขียนเหมือนกันเลย ลองบีบดูค่ะ เต็มมือมากทุกคนมันแบบคือมันชิ้นใหญ่มากอะแบบ ชิ้นใหญ่มากอ่ะอันนี้มี packaging นะ packaging ให้ดูนะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเนาะหน้าก็เป็นชักโครกเหมือนกัน เขียนว่า Hello World สวัสดีชาวโลก น้องอุนจิมาทักทายโลกแล้วนะคะ แบบสวัสดีชาวโลก ฉันเป็นอุนจิเอง คือสกุชชี่มันใหญ่ใช่ไหม packaging ก็เลยต้องใหญ่ตามเนาะ Don't eat me วิเพิ่งเห็นตูดใช่ไหม อันนี้ตูด แล้วก็อันนี้น้องอุนจิ เป็น packaging แบบชักโครก เฮ้ย อินดี้มากเลยนะ อู้ ทุกคน แต่เพิ่งเห็น ราคาป่ะ 790 790แพงมาก เฮ้ย สมัยเด็กแตงเล่นเข้าไปได้ไง สมัยเด็กแตงไม่กี่ขวบเอาตังมาจากที่ไหนวะ เออ แต่ถ้าจะไม่ผิดแตงสมัยนั้นแตงน่าจะเล่นของไม่แท้เนอะอันนี้น่าจะเป็นของแท้มันก็เลยแพง แล้วอย่างที่แตงบอกไปร้านนะเขาส่งมาให้ฟรี ส่งมาให้แตงรีวิวแล้วแตงเพิ่งมารีวิววันนี้เนี่ย เฮ้ยรู้สึกผิดเลยอะของแพงมากแล้วแตงยังรีวิวให้เขาใช้อีกอะ ขอโทษค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้องอัลปาก้าใช่ไหมคะอัลปาก้าสีชมพู อันนี้เป็นปลอกคอเหรออัลปาก้ามีปลอกคอด้วยเหรอพวกเธอ แล้วก็ใส่มงกุฎด้วย เอาเป็นอัลปาก้า Little Queen มีความเป็น queen นะคะ ตรงข้างล่างมีลายเส้นเขียนว่า Toys Box Shop X Fuyu ค่ะ มองเห็นไหม มันไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ เป็นลายเส้น แปลว่านี้ของแท้เนาะ กลิ่นมันหอมอยู่นะทุกคน มันเป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นเหมือนผลไม้ผลไม้ อยู่เฉยๆกัน เหมือนผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ขนาดนี้ตั้งทิ้งไว้2-3 ปีแล้วนะทุกคน ยังหอมเลย เฮ้ย นวัตกรรมอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ slow มากทุกคนขึ้นช้ามากเฮ้ย อันนี้ก็จะเป็น packaging น้องค่ะ น้องเป็นอัลปาก้าจริงด้วย เขียนว่าอัลปาก้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ do not eat <laughs> walk do not eat walk เนี่ย รุนแรงจังเลย น้องราคา 790 ติดป้ายไว้790 รู้สึกผิดอะตัวนี้นุ่มมากแล้วก็ slow มาก เออ ดี ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน น้องเป็นขนมปังค่ะทุกคน เป็นขนมปัง slice แบบนี้นะคะอุ้ย texture เหมือนมากเลยนะ มีความขนมปังมากเลยทุกคน แล้วก็ด้านหน้าหลังมี texture เหมือนกัน เป็นบางๆแบบนี้นะคะ อู้ slow นะเนี่ย slow มากเลยอะ ลองบีบแบบนี้ อ่ะ บีบแบบนี้จะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่จริงๆแบบนี้ก็สนุกอะเหมือนเป็น slime เฮ้ย อันนี้สนุกแบบนี้สนุก เออ คิดค้น เนี่ยเหมือนจิ้ม slime อะ มี ball chain ด้วยนะคะ คือของใหม่เลยแหละ แต่ว่าแตงขอไม่แกะแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะ อ่ะ ใช่ มันเลอะไปแล้ว เนี่ย มันเป็นสีสนิมเนาะ เออ แตงขอไม่แกะแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเป็นสนิมมากกว่าเดิมนะคะ แตงเก็บไว้นานอ่ะ ก็เข้าใจ <laughs> ชิ้นแบบประมาณฝ่ามือนะคะ อุ้ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ผ่านกลิ่นไม่ผ่าน เป็นแบบไม่ได้ใส่กลิ่นอะไรให้หอมเพิ่มมาเลย เป็นกลิ่นฟองน้ำแบบ เป็นฟองน้ำดิบๆเลยอะ่ะ อย่าหาดมทุกคนสำหรับ packaging ตัวนี้นะคะ นี่นะคะก็ โอ้ ป้ายราคาเขียนว่า 590 เลยอะ รู้สึกผิดอีกแล้วอะ แพงมากเลยแต่มันชิ้นแค่นี้เองนะ บางๆ 590 เลยเหรอ แพงมากของ iBoom ถ้าจะไม่ผิดคือสมัยนั้น iBoom ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นสูงสุดของสกุชชี่อะไรเงี้ยค่ะ เป็นแบบเป็น Queen of Squishy packaging ผู้ดีมากเลยนะ เนี่ย มีความแบบลายแบบมีความ Royal เนี่ย เขียนว่า British Royal Sauce นะคะ นับถือเลยนะ สมัยก่อนที่ใครซื้อสกุชชี่มารีวิวเยอะๆ แล้วเป็นของแท้ แตงจำได้สมัยก่อนมันจะมีเยอะๆ ใช่ปะแต่สมัยก่อนเศรษฐกิจอาจจะดีกว่านี้แหละ เออ แต่ถ้าจะไม่ผิดอะไอตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะมีหลายสี มีสีช็อกโกแลตกับสีชมพู ว่าอันนี้จะเป็นเหมือน original นะคะ อยากรู้จังอันไหน slow สุดอะ อันไหนขึ้นก่อน อันนี้เหมือนขึ้นก่อนนะ อันนี้ slow น้อยกว่า ไม่รู้เกี่ยวกับสีไหมนะคะ แต่อาจจะเป็นที่เป็นแบบแต่ละชิ้นมีความ exclusive เป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้จะ slow กว่า อันนี้แตงว่าความนิ่มอะแตงว่านี้นิ่มสุด อันไหน slow กว่ากันอะขอลองบีบเทียบดู สมัยก่อนแตงจะเป็นคนที่ชอบสกุชชี่ที่ slow เนาะ เวลาไปไหนก็จะบอกว่าขอชิ้นที่ slow ที่สุดอะไรอย่างงี้ เวลาซื้ออะพี่คะพี่คะขอซื้อสกุชชี่ bun medium bun หน่อยแต่ขอชิ้นที่ slow ที่สุดอะไรแบบเนี้ย ใครเป็นป้าสมัยก่อนอะแตงเป็นบ่อยมากเลยจำได้จำตัวเองได้ อะลองบีบดู อันไหน slow กว่ากัน ศึกชิงระหว่างอัลปาก้ากับน้องหมาใคร slow กว่า แต่คิดว่านี้ slow กว่านิดนึงค่ะ นิดเดียวแบบวิเดียวจริงๆอะถือว่า slow พอกันเลยนะ ถ้าให้เลือกตามความชอบสำหรับคลิปนี้ที่แตงมารีวิวถามว่าไหนชอบสุด แตงอยากจะบอกว่าชอบอันนี้มากสุด <laughs> นะคะ น้องบีบพอดีมือมากเลยอะกำพอดีมือแบบนี้เลย แล้วก็หอมด้วยแล้วก็ slow นุ่มมากทุกคน เออถ้าใครอยากย้อนวันวานไปหาเล่นสกุชชี่ก็ลองตัวนี้แทนก็ได้นะ คือตัวนี้ไม่ค่อยแพงมากถ้าเทียบกับตัวอื่นที่แตงรีวิวเนาะ390 ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีใครขายอยู่หรือเปล่าสกุชชี่มันก็นานมากแล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากย้อนวันวานก็ลองไปหาดูได้นะคะ น่าจะยังมีคนขายอยู่แหละ เออ ตัวนี้คือดี เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวสกุชชี่ของแตงในวันนี้นะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง คิดถึงกันไหมการรีวิวสกุชชี่แบบนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชอบไหม ถ้าชอบแต่อาจจะมารีวิวสกุชชี่อีกก็ได้นะ เพราะว่าแตงยังมีสกุชชี่บางตัวที่ยังนอนดองไว้อยู่ยังไม่ได้เอาออกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครอยากให้น้องออกมาสูดหายใจ ออกมาโดนบีบก็บอกแตงได้นะคะ คลิปต่อไปอาจจะมาเจอกันนะคะ ในการรีวิวสกุชชี่อีกรอบหนึ่งเนาะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดกุฮาโลวีนไปแล้วนะ ขอไปหลอกคนแล้วก็ไป trick or treat ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ